สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm & Avocado ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา แชร์ประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของการใช้ สารชีวพันธุ์นะครับ ที่ชื่อว่าเมทาไรเซียมนะ มีหลายคน ก็อาจจะ กลัวว่ามันจะไม่ได้ผลนะครับ นะ แล้วก็มีหลายคนสอบถามมาบอกว่ามันใช้ได้จริงหรือนะครับ เจ้าเมทาไรเซียมเนี่ยนะครับ เมทาไรเซียมก็คือ สารชีวพันธุ์ประเภทเชื้อราในอย่างหนึ่งนะครับเป็นเชื้อรา ที่เป็น ปฏิปักษ์ต่อแมลงนะครับ โดยเฉพาะพวกด้วงอะไรต่างๆนะครับ เชื้อราตัวนี้ก็จะไป เข้าไป ส่งผลต่อ ระบบ การทำงานในตัวของแมลงนะครับ เมื่อแมลงติดเชื้อราก็ จะถูกทำอวัยวะภายในนะครับก็จะถูก เชื้อราเข้าไปนะครับทำลายนะครับ ผมก็ได้ใช้มีโอกาสได้ใช้นะครับเชื้อราตัวนี้นะครับ ก่อนที่พายุ ลูกแรกจะเข้ามานะครับ เมื่อประมาณ1 เดือนที่แล้วนะครับ ได้ทดลองใช้เอามาฉีดพ่นนะครับ ก็ปรากฏว่า ตั้งแต่ใช้เชื้อราเมทาไรเซียมนะครับ ก็ไม่ปรากฏว่า พบมี การ เข้าทำลายของด้วง แรดนะครับซึ่งปกติจะต้องเจอนะครับเจอเกือบทุกวันนะครับ วันละตัว2ตัว นะครับ5ตัว6ตัวนะครับประมาณนี้ นะครับ เจอมากเจอน้อยเนี่ยยังไงก็ต้องเจอนะครับเจอทุกวันนะครับ ทุกต้นเนี่ยนะครับจะมีร่องรอยของการเข้าทำลายของด้วงแรดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วด้วงแรดนั้น ไม่สามารถทำให้ต้น ตายได้นะครับ แต่จะทำให้ต้นนั้นชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีก้านใบที่ถูกด้วงแรดเข้าทำลาย นะครับ เนี่ยครับ ก้านใบที่ถูกด้วงแรดเจาะ นะ ซึ่งผมจะเดินตรวจแปลงทุกๆเช้านะครับ ด้วงแรดนั้นจะเข้าทำลายในช่วง กลางคืนนะครับช่วง ถ้าเราตรวจแปลงตอนเช้านะครับ เราก็จะพบ ขุยนะครับขึ้น ที่บริเวณ โคนของ กาบใบนะครับ มีขุยขึ้นมานะครับขุยจากการเข้าทำลายของแมลงนะครับ เราก็ ล้วงหรือใช้ เหล็กแหลมนะครับแทง นะครับ เอาเจ้าด้วง แรดนี้ออกมานะครับ ก่อนที่มันจะเจาะเข้าสู่ แกนกลางนะครับ นะของใบใหม่นะครับ ซึ่งใบใหม่ที่ขึ้นมานะครับ ก็จะกุดนะครับ นะจะเป็นยอดกุด ทำให้ต้นนั้นชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันไม่ถึงขั้นจะทำให้ต้นตายนะครับตรงแรกนี้ แต่ถ้ามีด้วงไฟนะครับ มีตัวเต็มวัยของเจ้าด้วงไฟหรือด้วงงวงนะครับ หรือด้วงสาคู อยู่ในบริเวณใกล้ๆนะครับ มันก็จะ มาเข้านะครับ ในรูของ ด้วงแรดที่ได้สร้างไว้นะครับ นะแล้วก็เข้าไปวางไข่นะครับข้างในนะครับ และไข่ก็จะเติบโต นะครับ เป็นตัวอ่อนนะครับ แล้วก็เจาะเข้าทำลาย แกนกลางลำต้นนะครับ กว่าเจ้าของจะรู้ตัวเนี่ยนะครับ ต้นก็จะมีอาการนะครับ คือใบจะเหี่ยวนะ ใบจะเหี่ยว แล้วก็ มียางนะครับ มีน้ำนะครับ ไหลซึมออกมา จากลำต้นนะบริเวณที่ถูก ด้วง เจาะเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับ ถึงตอนนั้นก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนั้นก็สายเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าเชื้อราเมทาไรเซียมเนี่ยนะครับขอยืนยันครับ ว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ ผมใช้มาแล้วนะครับ ตั้งแต่นั้นมายังไม่เจอนะครับ ก็จะมาเจอแมลงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ที่โคนกาบใบนะครับ ของลำต้น นะครับ รู้สึกจะเป็นต้นนี้นะครับ นะ เมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมภาพแมลงนะครับ ครับ นี่คือด้วงแรดนะครับ ที่เจอนะครับ เมื่อประมาณ2 สัปดาห์ก่อนนะครับ ในสภาพที่ขายังกระดุกกระดิกนะครับ ยังไม่ตายสนิทนะครับ พอเก็บมาถึงบ้านนะครับ มันก็ตายนะครับ คาดว่ามันจะติดเชื้อ เมทาไรเซียมนะครับ เชื้อราเมทาไรเซียม ที่ได้ฉีดเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับว่า ใช้ได้นะครับเชื้อราตัวนี้นะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะของเจ้าเชื้อราเมทาไรเซียมนะครับที่ได้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแต่ว่าเจ้าเชื้อราเมทาไรเซียมเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้ว นะครับ นะเมื่อ ความชื้น ในต้นเนี่ยลดลงนะครับ เชื้อราตัวนี้ก็ นะครับก็จะหมดสภาพไปนะครับ ถึงช่วงนั้นนะครับเราก็คงจะใช้ นะครับเคมีภัณฑ์นะครับเข้ามาแทนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เตรียมไว้ก็คือ เจ้า ฟิโฟนินนะครับพิโฟนินนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือใช้ทรายนะครับ มาถม นะครับ บริเวณโคนต้นนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับไม่ให้แมลงเข้าไปทำลายนะครับ โดยเฉพาะเจ้าด้วงไฟนะครับ จะวางไข่ในบริเวณที่มีบาดแผลซึ่ง อาจจะเกิดจากการ ตัดนะครับ อาจจะเป็นการตัด กาบใบนะครับ ก้านใบออกไปนะครับ ถ้าเราตัดสั้นมากเกินไปนะครับก็จะเป็นช่องทางในการเข้าทำลายของ เจ้าด้วงไฟนะครับ ได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ ไปซื้อไปหามาใช้กันนะครับ มีจำหน่ายใน Lazada นะครับ มีหลายเจ้ามีหลายยี่ห้อนะครับ หรือท่านจะนำมาขยายเชื้อเอง ก็ได้นะครับ ขยายเชื้อ ในข้าวสุกนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับลงคลิปไว้นะครับ วิธีการขยายเชื้อนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับมา แลกมาเปลี่ยนนะครับความรู้นะครับ กับพี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่าน บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงนะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อรับผลผลิต ในปีต่อไปนะครับปี 2564 นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับช่อง บ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado ของเรานะครับ ยังไงก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของเรานะครับ ได้ทำคลิปนะครับ ดีๆนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ